กันส่งสารไอ้คับไปเนยแม่เกศว์ไปย้อนว่าแม่สงสารเห็นว่ามันถูกมันยามันมาสมัครกางสมัครขันแม่ก็จะขับว่ามันอยู่เพราะแม่เสียแมันะมัดเออเป็นลูกเขยของแม่แบบนี้ประการนี้ก็บอกเจมส์ก็หลัวที่ม่ากว่ากว่ามันเห็จังนะแม่สงสารไอ้คับไปทถอะนี่แม่จะสีน้าสีตาอะไรแบบนี้เลยน พ<ค>ี่น้ำเก็สอนเองแม่เมยบอยอมเล็กเก็สอนเก็สอนสิรลตโตเป็นหักกับมันนี่แม่บอยอมขางไก่บอยเพที่แม่ต้องการก็กกคือคนหางคนมีเท่านั้นเอามาเห็นยังคนผูกมันสิเลี้ยงลูกได้สบ่ไปเมื่อว่าจะเป็น,นีังไแม่ แปดนึ่งเวทังสองสิทุกขเขียวเวเดินน้องอ่อนโยมขึ้นใส่เจ้าใน เกศสอนดึงออกมันด e ึงออกมาป้ามันใกล้กันยังไงเน่เกศสอนเกศสอนยับป้าหาแม่เ้าตจะเจอเมื่อบมตังกลับก็ได้ฮะแล้วผูใส่ือมนตัดกันแนกใเนฮะไว้เด้ยน้องแม่ลายสิบหกเงิน ให้นั่นบ่มีเออเ็ยังมันบ่มีเงินใช้หั่นน่ะแต่บ่อยากให้ลูกเอาฮะโอ้ได้เนาะแปลว่าตนุมีได้ท่าพี่ดอกคนเดียวม่ลูกกูมาบอความสนุกสบายฮะแต่ทุกอย่างยากซะบ่ฮะจะไปกินอีหยังนํามัน เกศรอนปนอนแม่นาหนะฮักเจ้าสมสารเจ้าอยากใอายุสนุก,นกนดสูสบายแม่จะจะไถ่เอากับคนรวยไม่เอากับคนทุกข์แม่ฮะแม่ได้แต่ว่าแกศรอนนี่มีคนนี้เอาคืนนออันดีแม่มมมมแมอบอกว่าถึงลูกสิมาแม่อบอกว่เข้าใจบ่

เกิดมาเป็นคนถูกบวกโพันกับทั้งเจ้าอหยาขึ้นมาบ้านเยี่ยมซังเมื่อบ้านแม่ส่วนมาทั้งไปไอ้ทั้งเจ้าอย่าวหวังเลยเกศสอนไปท้อทำไมเกศสอนคอทัวแทนพ่อกับแม่นะเ้าตังว่าพ่อกับแม่สิคิดกับไอยจะไหกับตามยาเกศสอนบอกหัวใจให้เพียงไอ้คนเดียวเท่านั้น แกสอนลาก่อนะทำไมไปหมแต่เขาไม่อเป็นไปก่ได้ก็กเกสนไปท้อตามใจตามใจท้องจงสะท้อทำไมบ่ต้องเป็นห่วงไอ้ดอกลูกจะไปคิดว่าลูกทิ่สมปในเมือนังแม่มีเจ้โกริยากปั้นเาจะไปสมบัติกับมันเมื่อทำไมไปแกสอนลากปอน่เมื่อไงเอาไปเมื่อไงแกสอนชิมาเห็่นทอ กบันก็แม่คุนี่ับขบัน